ของวันที่ 8 ตุลาคม 2563 ของการ ปรับปรุงพัฒนาค่ายลูกเสือแหลมจากนะคะเขตไหนคะเนี่ย
สงขลาเขต3ครับ กัน 12 คนนอนที่นี่หมดครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะมา 12 คนนอนที่นี่นะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็ฐานจากสงขลาเขต3มาช่วยทำฐานไหนคะหรือว่าอยู่ที่ฐานหรือว่ายังไง
ดูแลเรื่องของการจัดผักใน ค่าย
ก็คือดูทุกฐานเลย ให้มันเป็นระบบนะคะ ขอบคุณมากนะคะจากสงขลาเขต3ค่ะสู้ๆค่ะ แล้วเราก็จะมาดูค่ายบุกเบิกนะคะค่ายนี้เขาจะมีการพัฒนากันนะคะเมื่อวานทำอยู่ตรงไหนคะสวัสดีค่ะน้องเบน เมื่อวานทำอยู่ตรงคือพื้นที่ตรงนี้ปรับหมดไหมคะ
ปรับหมดเลยครับ
ปรับหมดเลยนะคะเราไม่ได้ before after โอเคค่ะนี่ฐานบุกเบิกนะคะเริ่มแต่เช้าเลยสู้ๆนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะนะคะวันนี้มาจากโรงเรียนอะไรคะ
วัดแหลมวังครับ
วัดแหลมวังอำเภอสทิงพระนะคะวันนี้อำเภอสทิงพระอ๋อตำบลคูขุดมากันกี่ท่านคะวันนี้ อ๋อหลายเลยนับไม่ถูกเลยนะนี่มากันเยอะมากนะคะทีมงานของ นักการนะคะจากแหลมวังนะ
คุณครูพอ
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงคะวันนี้
เอาวันนี้ในส่วนของ พื้นที่ของเขตพอเพียงวันนี้ก็เมื่อวานก็ได้ปรับแปลงนะครับปรับแปลง มีหญ้าอยู่เยอะเมื่อวานนะครับวันนี้ก็เราก็หลังจากที่เราปรับเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ก็จะมาลง บนหลุม
วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับของการจัดทำฐานเศรษฐกิจพอเพียง เราก็ได้วางแผนต้นกล้วยนะครับพอวันนี้ก็เตรียมหลุม แล้วก็โรยปูนขาวทิ้งไว้3 วันนะครับเพื่อฆ่าเชื้อ
ไอ้มาอยู่
เตรียมความพร้อมครับ
โอเคค่ะ
ตอนนี้ก็เตรียมหลุมก่อนนะครับวัดพื้นที่
ตอนนี้เตรียมหลุม สองร่องนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะบอ
ครับ
วันนี้เช้าวันที่2แล้วนะคะเมื่อวานมาแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้ฐานของพี่ธรที่ฐานผจญภัย
ฐานผจญภัย
วันนี้มีอะไรจะพูดคุยบ้างคะสำหรับในฐานความเปลี่ยนแปลงเข้าไปถึงไหนคะวันนี้
ก็ เมื่อวานก็ เกือบเรียบร้อยทั้งหมดนะ ก็น้องๆมาช่วยพี่ก็เป็นกำลังใจ
ค่ะ
แต่ว่า
น่ารักมากเลย
ในภาพรวมเราได้ สิ่งที่นอกจากเราได้ความเป็น อะไร
กัลยาณมิตรตรงนี้
มีฐานลูกเสือเป็นของตัวเอง
มีฐานแล้ว ค่ะ
นะของเขตพื้นที่ เราก็ได้ความเป็นพี่เป็นน้อง เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้สำคัญยิ่งกว่าฐาน
น่าจะมากแล้วมันจะต่อยอดไปถึงกิจกรรมอื่นๆ ความเป็นเขตหนึ่ง
ค่ะขอบคุณมากค่ะผอ.
ขอบคุณน้องครับครับ ครับอ๋อครับ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่จากเขตนะคะบุคลากรทำงานของค่ายด้วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันมาเพิ่งมาถึงแล้วเลย
โอ้
ค่ะกำลังพูดคุยกันอยู่นะคะเป็นไงคะผอ.เช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ งานนี้สุดยอดครับได้พอเครือข่ายต่างๆมาช่วยครับทุกคนร่วมใจกันครับ
ค่ะ
งานนี้สำเร็จแน่นอนครับ
ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกฐานหนึ่งนะคะฐานนี้วันนี้เรามีขนมโดนัทนะคะซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนวัดป่า โรงเรียนวัดปากขามนะคะ วันนี้นำโดยท่านผอ.รัตนานะคะ ให้ความอนุเคราะห์ให้ทางคุณครูให้ทางนักเรียนมาทำขนมโดนัทจิ๋วอร่อยๆร้อนๆในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงผอ.คนสวยกันนะคะว่าวันนี้ท่านได้พาขนมอะไรมากี่อย่างนอกจากโดนัทมีอะไรอีกคะสวัสดีค่ะท่านผอ.
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะโดยคุณครูนะคุณครูแป้งกับคุณครูขวัญแล้วก็นักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้เราได้นำทีมนะคะมาทำขนมโดนัทจิ๋วนะคะซึ่งเป็นขนมที่อยู่ในโครงการทักษะอาชีพของนักเรียนโรงเรียนวัดป่าขวางนะคะ ซึ่งเด็กมีทักษะในการทำขนมอยู่แล้ว วันนี้เรามาบริการถึงที่
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะโดนัทจิ๋วปากหวังสุดยอดค่ะ เย่ด้วยเย่เย่ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากน้องกวางนะคะผอ.กนภัทรวรเดชจากโรงเรียนวัดศรียางนะนำปลามาให้แต่เช้าเลยนะคะผอ.วันนี้ปลาอะไรคะ
ปลากระพงค่ะ
ปลากระพงนะคะ วันนี้นำมาจากบ่อเลยนะคะ
ตัวใหญ่ๆครับ
อ๋อ3 ตัวเหรอคะ
ครับผม
โอเค3 ตัวใหญ่ๆ
ครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยนะคะขอบคุณค่ะ ตาคมวันนี้เป็นวันที่2ของการเข้าค่ายนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูบรรยากาศเช้าๆกันนะคะว่ามีอะไรบ้างมีเจ้าหน้าที่คณะทำงานกำลังรับประทานอาหารนะคะ วันนี้มีอะไรคะพี่กีด ข้าวยำค่ะ ข้าวยำค่ะอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะโอเคเลยค่ะ มีข้าวยำนะคะมีของมากมายเลยนะคะเช้านี้ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ นี่ข้าวยำใบบัวเห็นจัดๆเลยนะคะมี
แล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่ง
ใบบัว สดธรรมชาติของที่นี่เลยนะคะไข่บำรุงเต็มที่เลยนะคะขอพลาดรับประทานอะไรคะเช้านี้
มีไข่ด้วย
น้ำร้อนมีไข่ด้วยนะคะน่าจะว่ามีไข่ด้วยโอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงก็เชิญชวนทุกท่านนะคะที่มาแล้วร่วมรับประทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายก่อนจำปาดูจำปาดะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ฐานชาวค่ายนะคะของอำเภอกระแสสินนะคะ ก็มาลองดูกันว่า วันนี้ทางทีมนักการแล้วก็ ผู้ที่มาเตรียมค่ายนะคะ ได้จัดทำอะไรกันบ้างแล้วค่ะ เชิญชมด้านนี้เลยค่ะ
อันนี้กำลังทำ
นี่กำลังทำนะคะทำเป็นโต๊ะอาหารนะคะ ในบริเวณที่ตั้งก็จะมีหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะ ก็ทั้งโต๊ะอาหาร นะคะที่เรามองเห็นไปตรงโน้นนะคะ ก็เป็นเสาธงชาติก็คือเสาธงลอยนั่นเองนะคะ
ที่เห็นลักษณะตรงนี้ก็คือ เตาลอยนะคะ เตาสองข้างที่จะเอาไว้แขวนนะคะนี่เราทำเป็นโมเดลรูปแบบไว้นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็คือเตาสามเส้านะคะ ที่เสร็จไปบ้างแล้วก็คือที่วางอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือค่ะ ค่ะก็หลังจากที่เราเตรียมค่ายนะคะ เตรียมฐานชาวค่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับลูกเสือเนตรนารีนะคะ ที่จะเข้ามาเข้าค่ายลูกเสือในช่วงเทศกาลเข้าค่ายลูกเสือนะคะ เรายินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ช้างวันนี้นะคะ
ครับผม
พี่ช้างนี่อยู่ฐานอะไรแล้วนะคะ
ปกติก็รับผิดชอบในเรื่องของฐานเดินทางไกลนะครับนะก็ได้
เดินทางไกลเมื่อวานนี้ไปเดินดูที่ฐานนะคะ จะไปสอบถามนะคะก็ไม่ได้เจอพี่ช้าง
ครับผม
วันนี้ให้พี่ช้างได้พูดคุยหน่อยนะคะว่าฐานเดินทางไกลเนี่ย
ครับ อ่าครับผม
ทำอะไรไปบ้างแล้วนะคะ
ฐานเดินทางไกลนี้เราได้กำหนดจุดมีทั้งหมด6จุดนะครับ มีจุดที่1 จุดที่2จุดที่3จุดที่4จุดที่5จุดที่6นะครับแต่ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการทำป้ายติดประจำจุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่จะติดตามฐานการเรียนรู้ต่างๆ
อืม อืม
ก็มีอย่างเช่นในเรื่องของ ความเป็นมาของค่ายนะครับ ความเป็นมาของค่ายแหลมจากเนาะ
อืม ค่ะค่ะ
และในเรื่องของ สมเด็จเจ้าพระโค
ค่ะ
ในเรื่องของ นกน้ำนะ
อืม
ผู้ขุดนะครับความเป็นมาในเรื่องของทั่วๆไปนะครับของสะพานติ
จุดต่อไปของบริบทสะพานตินก็คือในของสงขลานี่เรามาเป็นแหล่งเรียนรู้หมดเลยนะคะ
นสุรานนท์ ครับ ของสงขลาทั้งหมดนะครับใช่ครับผม
แล้ววันนี้ก็ได้เห็นคุณครูเนี่ยอยู่ทำอันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
อ๋อนี้กำแพงเบอร์ลินครับเป็นฐานกำแพงเบอร์ลินนะครับนะอันนี้เป็นฐานหนึ่งใน
กำแพงเบอร์ลินอยู่ในฐานไหนคะ
ฐานผจญภัยนะครับ ในฐานผจญภัยการเรียนรู้
อืม แต่ว่าพี่ช้างได้มาช่วยด้วยแสดงมีความสามารถด้านนี้
คือ อันนี้คือทั้งหมดนี้คือยางนี้เอามาจากน้ำหม่อมหมดเลยนะครับ เอามาทั้งหมดเลย
มาจากนามอมเนาะมาจากนามอม
แล้วทีนี้ก็โชคดีนะครับ
ให้ความอนุเคราะห์มา
โชคดีก็มีเพื่อนๆนะคณะวิทยากรร่วมกับจากกระแสศิลป์บ้างใกล้ๆนะ
ค่ะ
หลายๆท่านก็มาช่วยกันปลูกนะช่วยกันทำก็ทำให้สำเร็จได้คนนะครับเราก็แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับ
นะคะโอเค
เพราะว่ามันขึ้นไปสูงแล้วถ้าเกิดว่าเด็กก็ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องบังคับนะครับนะก็เป็นฐานที่ทดสอบความอดทนนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่ช้างมากนะคะที่ให้ความรู้ในเรื่องขัอง
คร บขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
การทำเบอร์ลินนะคะขอพักภูมินะคะผอโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์มอบ หน่อกล้วยมาหนึ่งรถนะคะหนึ่งรถกระบะเลยนะคะ
หนึ่งรถกระบะนะคะ
ตอนนี้ท่านกำลังให้ขนหน่อกล้วยนะคะ ลงไปปลูกเดี๋ยวเราจะปลูกหน่อกล้วย
โอ้
ไม่ทราบว่าพันธุ์นี้เอามาจากไหนคะ พันธุ์ที่โรงเรียนหรือว่าพันธุ์จากที่บ้านคะท่านผอ
ที่โรงเรียนครับ
โอเคนะคะตอนนี้นะคะ ฐานเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านผอวัดพระโอนะคะผอไพฑูรย์และก็ผอเสียหน้านะคะ จากโรงเรียนวัดตะเกียกนะมาร่วมกันปลูกกล้วยนะในวันนี้นะ ซึ่งท่านก็มาเดินชมทุกฐานแล้วนะคะข้างในนะคะ ตอนนี้ก็จะมาร่วมปลูกกล้วยนะคะ เดี๋ยวอีก 3 เดือนนะคะ เรามาดูกันว่ากล้วยของท่านจะออกลูกออกเพราะว่าถ้าหากว่าหน่อมันไปฝั่งนี้นะคะแล้วเครือมันก็จะอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็ตั้งให้ 45 องศานะคะ อันนี้เราอยากให้เครือไปฝั่งไหนคะ ทิศตะวันออกดีกว่าค่ะดีค่ะหันไปนี้นะคะ
มันจะได้เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรืองค่ะนะคะ แล้วก็ให้ 45 องศานะคะพี่ตุลนาขอบคุณผอทั้งสองท่านมากนะคะ นี่ตั้งใจปลูกจริง ๆนะคะ เดี๋ยวจะมีการห่มดินค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ปลูกเสร็จแล้วแล้วก็ห่มดินด้วยนะคะทำพิธีห่มดินนะคะ เมื่อกี้ผอไปทูลถามว่าห่มดินเป็นยังไง
อันนี้ห่มดิน
นี่จากท่านผอเขตนะปลูกเสร็จแล้วก็ต้องเอาหญ้าเนี่ยค่ะคลุมเขาที่ปากหลุมเราเรียกว่าเป็นการห่มดินค่ะ ให้ดินมันชุ่มชื้นนะคะ โอเค ฐานเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเรามาดูกันนะคะว่า จะปลอดภัยไหมนะคะ น้ำไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะลึกนะคะ แต่ ก็เพียงแค่คน
ก็เพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง
และคอยห่วงใย
ใน ที่ชีวิต
ต้องมองไม่ ก็เพียงมีใครปลอบใจสักคน
ปลอบใจ
กำลังใจ จากไปนะ ขอเดินทางให้ฉันได้ไหม ให้ใจนะ ให้มีแรงใจ สู่ความหวัง สู่พื้น
ดินแห้งผ
โอเคค่ะท่านผอ.ผอไก่นะคะ แล้วก็ผอปานนะคะได้มาเยี่ยมค่ายตอนนี้ก็อยู่ที่ฐานชาวค่ายนะคะ
ฐานชาวค่ายค่ะ
สอบถามหน่อยนะคะผอเคยมาฐานนี้ไหมคะเคยมาค่ายนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ ของโรงเรียนบ้านแหลมจากนี่ไม่เคยมานะคะเคยขับรถผ่านไปผ่านมาอยู่ค่ะค่ะ
แสดงว่ามาเป็นครั้งแรกวันนี้
มาเป็นครั้งแรกเข้ามาข้างใน
เป็นยังไงบ้างคะมาแล้ว
โอ้สบายค่ะสบายมากนะค่ะตอนแรกมองจากข้างนอกนะก่อนหน้านี้น่ะรกมากนะเพราะว่าโรงเรียนมัน ล้มเลิกไปอะนะเดี๋ยวนี้ตอนนี้พอเข้ามาเนี่ยเห็นการใช้ประโยชน์ของพื้นที่
ค่ะค่ะ สุดยอดเลยนะคะวันนี้วันที่สองเลยนะพี่ไก่
สุดยอดเลยค่ะสุดยอดนะคะค่ะก็ต้องชื่นชมนะคะท่านผอ.เขตว่าท่านมีวิสัยทัศน์นะคะต้องการให้ตรงพื้นที่ตรงนี้มาเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะกับพวกเรานะคะต่อไปเราก็จะมีค่ายลูกเสือของเราเองนะคะ
ค่ะ
ก็ดีมากเลยค่ะค่ะ
ไม่ทราบผอได้เดินชมทุกฐานแล้วยังคะ
ค่ะได้เดินชมไปทุกฐานแล้วนะคะโดยเฉพาะเข้าไปในอำเภอเมืองนะคะที่เป็นฐานที่อยู่ไกล
อ๋อไปเยี่ยมที่อำเภอเมืองแล้ว
ไกลสุดนะคะก็เห็นแล้วว่า
ฐานน้ำหรือเปล่าคะ
ฐานน้ำค่ะ
ไปตรงนั้นจะมดกัดจ้ะมดกัด
ค่ะ
<laughs> ถ้ามดกัดนี่แสดงว่าถึงค่ายแล้วไอ้แบบนั้น
ค่ะ แต่ ค่ะแต่ว่านะสิ่งหนึ่งนะที่เห็นนะก็คือเรื่องของความร่วมมือร่วมใจแล้วก็พลังนะคะของทุกคนเห็นเลยว่าทุกคนเนี่ยเสียสละทุ่มเทนะคะแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนนโยบายของท่านผอ.เขตให้ไปสู่รูปธรรมนะคะก็ชื่นชมมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะผอเดี๋ยวโชว์ให้ผอได้ชิมบ้างไหมคะ
ค่ะ อุ้ยตายปลาแล้ว
กล้วยค่ะกล้วย ใช่ค่ะน้ำยุกค่ะ
โอ้ค่ะ
เป็นอาหารที่ทางค่ายมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ต่างคนที่มาก็เอามาด้วยนะคะอิ่มหนำสำราญนะคะ
อร่อยมากค่ะค่ะ อืม อ่า
ค่ายนี้จะมีแต่อิ่มไม่อดนะคะ เราจะเห็นว่าขนุนก็มีนะคะขอชิมได้นะคะ
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผอมากนะคะที่แวะเวียนมาเยี่ยมค่ายสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ตอนนี้ก็ฐานน้ำนะคะฐานน้ำตอนนี้กำลังจับพื้นที่นะคะเมื่อวานถ้าเราไปดูนะคะอยู่ฝั่งโน้นตรงนี้ยังไม่มีการจับแต่ว่าวันนี้นะคะปรับมาถึงนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็คิดว่าบริเวณนี้จะตัดหญ้าหมดไหมคะท่านผอคะ
หมดครับเดี๋ยววันนี้ก็งานลงจะเดินประมาณสัก60-70%ครับ
โอเคได้อยู่นะคะ
มดแดงเยอะจัง
โอเคนะคะพูดไกลๆไกลแล้วนี่เลยนะคะโอเคเลยนะคะตอนนี้ดูโล่งแล้วนะคะฝั่งนู้นก็ปรับมาเยอะแล้ววันนี้มีการพัฒนาขึ้นไปเยอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนะคะว่าตอนเย็นเนี่ยจะปรับไปได้เยอะแค่ไหนนะคะสู้ๆนะคะผอ ค่ะ แผนผจญภัยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยได้ไปไม่เยอะแต่วันนี้มาเยอะมากเลยนะคะ
ทดลอง
ตอนนี้นะคะท่านผอ.ทนะกำลังทดลอง เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับนักเรียนนะคะนี่ท่านลงมือลงไปทดสอบด้วยตัวเองนะคะ
แต่เชือกมันเส้นเล็กนะเส้นนี้ นี่ต้องเปลี่ยนเชือกเส้นข้างล่าง
อ๋อเชือกเส้นข้างล่างต้องเปลี่ยนนะคะ
ต้องเปลี่ยน
อ๋อตอนนี้ผอกำลังทดสอบให้ดูนะคะ
แต่ว่าเด็กน้ำหนักมันจะน้อยกว่านี้
สะพานเนี่ยมันจะรับกับน้ำหนักได้ไหมนะคะ
เด็กน้ำหนักมันจะน้อยกว่านี้
ใช่ค่ะ
สำหรับเด็กก็ทานอยู่
เด็กได้แต่ว่าถ้าเด็กเวลาเด็กเดินนี่เด็กเดินทีละคนใช่ไหมคะ
ทีละสองตามกันไป
ไม่ปล่อยสองได้ดิ
ไปสองได้แต่ว่าสรุปว่าเชือกนี้ต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ
เนี่ย มันจะไกวถ้าเชือกมันเล็กมันจะไกว
เชือกต้องเปลี่ยน
แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยน
วันนี้มีอะไรเพิ่มอีกไหมคะท่านผอ
วันนี้จะทำฐานที่พักขึ้นฐานตรงนี้
ที่พัก
เพราะว่าเด็ก
ตรงนี้มีบันไดเหรอมีบันได
มีบันไดเพราะว่าเด็กจะขึ้นลำบาก แต่ว่าตอนนี้ คอยเชือกอยู่
คอยเชือก หมายถึงว่าคอยเชือกเส้นข้างล่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เชือกนี้ค่อยเปลี่ยนทีหลัง
เด็กมันจะไม่ติดออกมารอบนี่มันอยู่มันนี่
โอเคนะคะเดี๋ยวเราตอนนี้กำลังจะไปไหนคะ
เดี๋ยวไปตัดต้นไม้ทำสะพานที่ ส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงนิดนึงครับ
รู้สึกว่าอาจารย์จะอยู่ฐานเศรษฐกิจพอเพียงโอเคค่ะแล้วก็ ไม้ไม่พอกำลังจะไปหาไม้ในป่า
ครับผม
โอเคค่ะเชิญค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
จะทำอะไรกันคะ
ทำที่พักครับ
ทำที่พักหมายถึงทำที่พักให้นักเรียนหรือว่าทำให้คุณครูคะ
ไว้สำหรับผู้กำกับเวลาที่มา
ที่พักสำหรับผู้กำกับที่จะมาอยู่ค่ายนี้นะคะเป็นถาวรหรือเปล่าคะเนี่ยหรือว่าชั่วคราวชั่วคราวนะคะแสดงว่าคืนนี้ผู้กำกับอยู่นี่
นี่จากสงขลาเขต3นะครับจากการนำของท่านผอ.วิสุทธิ์ ทองจินดาและก็ท่านผอ.เอกพจน์นาราพันธ์ครับ
โอเคค่ะ ท่านผอ.ไม่ทราบมาไหมคะวันนี้ท่านผอ.วิสุทธิ์เมื่อวานมา
เมื่อวานมาครับแล้วนี่ติดภารกิจ
นะคะโอเคค่ะ
ไปทัศนศึกษาที่จังหวัดภูเก็ตครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็มอบหมายให้คุณครู
ทีมงานอยู่ครบนะคะ
ครับมอบหมายให้คุณครูวัชรพงศ์นะครับเป็นหัวหน้าชุดครับ
เป็นไงคะคุณครูวันนี้ตอนที่พักเสร็จก็เรียบร้อยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ นะคะในฐานเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็มีท่านผอ.ประสิทธิ์หมูพุ่งนะคะกำลังจะทำพิธีปลูกนะคะก็เรียกว่าอะไรนะ
ปลูกกล้วย
ปลูกกล้วย
ขาวก่อนครับใส่พายครับตายพาย
ให้เป็นสิริมงคลกับฐานนะคะ
ใส่ปูนขาวก่อนเพื่อกันตายพาย
ตอนนี้ก็ใส่ปูนขาวนะคะ
วิธีปลูกนะครับวิธีปลูก
เดี๋ยวมาดูนะคะมาดูหัวจะทำปลูกนะคะ
วิธีปลูกก็คือว่า ถ้าจะให้ เครือมันออกทางนี้นะครับให้หันทางนี้ออก เราจะบังคับได้ว่าให้เครือออกทางไหนโดยใช้ดูแบบนี้นะครับมันจะออกตรงข้ามกับทางนี้นะครับ ถ้าปลูกอย่างนี้แสดงว่าเครือออกทางนี้ ถ้าปลูกอย่างนี้เราจะออกทางนี้ครับอันนี้เราจะให้ปลูกมาทางนี้นะครับการปลูกคือให้หัน ไปทางทิศตะวันออกนี้นะครับเอียง15 องศา นะครับ เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวทุกคนช่วยกันนะคะนี่ถือเป็นต้นกล้วยต้นแรกนะคะของฐานเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ถือว่าได้รับความกรุณานะคะของท่านผอเขตมากเลยนะคะแล้วก็วันนี้ทำให้ได้รู้นะคะว่าท่านผอเนี่ยมีความรู้ในเรื่องการปลูกกล้วยมากเลยนะคะผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะเดี๋ยวผอรู้จริงค่ะรู้จริงนะคะอันนี้กล้วย
กล้วยครับ กล้วยน้ำว้า
น้ำว้านะคะผอกล้วยน้ำว้านะคะวันนี้
ใหญ่
ค่ะ
ใหญ่
สองนะคะก็ย้ายคู่กันนะคะก็จะปลูกเป็นคู่นะคะตรงนี้นะคะตอนนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่าน ประธาน ผู้บริหารนะคะอำเภอสิงหนครมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ใช่ครับ
รวมกับท่านผอเขตนะคะผอตรงใจนะคะด้วยนี่ต้องดกแน่เลยค่ะเพราะว่ามีกี่เครือนะคะต้นนี้
ไม่รู้แต่ว่า19วันจะออกนะครับ
ประมาณกี่เดือนคะถึงจะได้รับประทาน
กล้วยผมไม่รู้แต่ผมว่าลูกดอก
มีคาถาไหมคะท่านประธานมีคาถาไหม
ลูกผมมัน3 คนนะครับ
ไอ้กล้วยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนอะไรคะพี่
แต่ว่ากล้วยมัน
วัดธรรมโคตนะคะนี่เป็นคู่นึงนะคะเดี๋ยวเราจะปลูกเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่เลยนะคะ
ถ้าออกมาแล้ว ออก
เขาไม่เรียกทุ่มนึงนะคะเขาเรียกว่า6 นิ้ว
ถ้าออกมาแล้วหวานอร่อยของผมครับ
โอเคค่ะ
แต่ถ้าเม็ดมากไม่อร่อย ของ
ผมไม่ได้
โอภาสครับ
ของประธาน สวัสดีค่ะ เอาวันนี้เป็นไงคะโครงการจะปลูกไปกี่ต้นคะวันนี้
วันนี้นะคะน่าจะครบ50
ประมาณ
ต้นค่ะวันนี้
โอ้50 ต้นนะคะดูบุคลากรดูกำลังดูพื้นที่เนี่ยเหมาะสมกันมากเลยนะคะวันนี้แต่ละคนตั้งใจมากนะคะ
ดูคนทำเนาะ
สู้ๆนะคะ ค่ะจากการที่เราได้สำรวจดูฐานทั้ง6ฐานในวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าทั้ง2วันที่บุคลากรได้มาร่วมกันทำนะคะลูกเสือแหลมจากอย่างนี้นะคะก็ถือได้ว่าสำหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ ค่ายลูกเสือแหลมจากนะคะโดยการนำของท่านดร.ประสิทธิ์หนูพึ่งนะคะผอ.สพป.สงขลาเขต 1เนี่ยจะเป็นค่ายลูกเสือที่สมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็คงจะ เป็นค่ายที่ให้ลูกเสือ ไม่ว่าในจังหวัดหรือว่าต่างจังหวัดได้มาใช้กันอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์กับนักเรียนในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริงค่ะค่ะขอบคุณ